สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอกครับผม กับวันนี้จะออกมา พาทุกท่านมาดูนะครับ เขาหาปลาซิวนะครับผม ครับไม่รู้ว่าจะ ได้กันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่า แถวนี้ก็หาปลาซิวกันยังไงนะครับผม ครับพอดี ช่วงนี้นะครับโรคมันระบาดนะครับก็เลยต้องใส่หน้ากากนะครับผมนะครับป้องกันไว้นะครับผม ครับเพราะว่าอีกอย่างก็หาอยู่ข้างทางนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับ ก็เลยต้องใส่หน้ากากนะครับผมยังไงทุกท่านก็อย่าลืมนะครับ ออกไปไหนมาไหนก็ต้อง ป้องกันไว้ด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไปครับ ครับวันนี้ผมก็เดินอยู่บนถนนลาดยางนะครับ จะพาไปดูนะครับ ติดไหม โอ้ใช้ได้ใช้ได้
พอได้พอได้พอได้ มา
ครับผม ปลาซิวนะครับ ครับดูเลยครับ
กินหนูกินปลาไปกินหนูบ่ได้กินปลาแล้ว
<laughs>
โอ้เห็นบ่
ครับผม
ช่วงนี้อากาศร้อน ปลามันลงข้างล่าง เดี๋ยวผมเนี่ย แยก ลงไหม เอ๊ะ ติดต่างหาก
พอได้มั้ง
ติดต่างหาก เดี๋ยวดูไปลงคุณ ลงคุณไป ตีเลยบาทแรก เห็นบ่ ตีเลือดตีนเนาะ
ปลามันลงลึก ครับตรงนี้อากาศมันร้อนนะครับปลา ซิวนะครับมันจะลงลึกนะครับผม ถ้าจะให้ดีนะต้องช่วงเย็นๆนะครับ มันจะติดดีนะครับ วันนี้อากาศร้อนพรานเก่งออกมาหานะครับปลาซิว ผม
ได้10ตัว
ครับ
ครับ ครั้งแรกครับปลาลงลึกครับมันร้อน
นี่ครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับปลาซิว
ซิวตัวใหญ่ครับ นี่
ครับ
อากาศมันร้อน
ครับ ดีนะครับ
ได้10ตัว
ครับเดี๋ยวเราไปต่อด้านนู้นครับผม ครับตอนนี้ก็ จะดักนะครับรอบที่2แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า พรานเก่งดัก ปลาซิววันนี้นะครับจะ ได้เยอะหรือเปล่านะครับผม ติดตามดูครับ
รอบแรกพลาดครับ
รอบแรกก็ได้ไปประมาณ
ตัว
10 กว่าตัว
ไม่คือ ครับ มา เอาไฟสูตรใหม่ดีกว่า มาแล้ว เราพ่นไฟ โอ้โหหอยจูบตัวใหญ่
ไหน
โอ้โหเยอะด้วยนะ หอยจูบอ่ะ
เออ อืม
โอ้
แกง
เยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ปลาอะไรวะ
ปลาผู้หญิงปลาอะไร
ปลาใหญ่นะ
อืม
ปลายังเมื่อกี้หรือบ่
ปลาใหญ่นี่นะ
โอ้มันต้องมองห่างนะมองนี่มองถี่ไป
ไม่ต้องแห อยู่ ปลาใหญ่เกิน ปลาอะไรวะ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่นะนี่ ขึ้นเมื่อกี้นี่
ครับต่อไปก็เป็นการนะครับ ไล่ปลาซิวแล้วนะครับผมนี่ครับวิธีการไล่ปลาซิวจากพรานเก่ง นี่ดูนะครับว่ารอบสองมันจะ ได้เยอะหรือเปล่านะครับผม อ้าวนะครับตอนนี้ก็ เก็บแล้วครับ รอบสองครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะติดเยอะหรือเปล่านะครับผม
น่าจะสวยงาม มาแล้วโอเคเลย มาแล้วครับ รอบนี้ ได้การครับ รอบนี้ได้การครับขาวแพรมาเลยครับ ภาพสวยครับภาพสวย นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ครับดูครับผม
เริ่มขึ้นแล้วครับรอบสอง รอบแรกมันร้อนอยู่ครับมันไม่ขึ้น มาแล้ว
ครับ ติดเต็มเลยครับผม
ครับ รอบสองครับ
ปลาซิวตัวที่สวยเลยครับ ข้างถนนนะครับผม
สดครับสด หมายธรรมชาติครับหมายธรรมชาติ ครับ รอบนี้โอ้โห
ติดเยอะติดเยอะ
ได้ รอบนี้สวยๆทั้งนั้นครับ มันเริ่มรู้ตัวแล้ว ว่ามัน หมดชะตากรรมของมันแล้ว แม่นบอก
<laughs>
หมดเวรหมดกรรมมาแล้ว
สุดยอดเนี่ยเอ้ยรอบนี้รอบสอง
โอ้โหมาเป็นแพเลยครับ
ครับอันนี้รอบสองนะครับ ก็เอามานะครับใส่กับน้ำแข็งไว้นะครับเพื่อที่ให้ปลาซิวมัน ไม่มีอาการที่จะเน่าไวนะครับผมนะครับ
ปลาสดครับปลาสด
ปลาซิว มันจะได้สดนะครับแล้วก็ตัวแข็งนะครับผม นะครับ
เอาน้ำใส่ เพื่อจะให้ความเย็นมัน อ้ว ไปครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูรอบสามครับผม
รอบสาม เดี๋ยว
ครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับ ครับรอบที่สามครับผม
ก็ปล่อยไปเลยครับ โอ้มีรอยกบ นะ มีรอยกบ รอบสามรอบสาม
ครับผมอันนี้เป็นลูก สะเดานะครับบางท่านอาจจะบอกว่ากินไม่ได้นะครับ ยอดมันอาจจะขมนะครับแต่ว่า หน่วยมันไม่ขมนะครับผม ครับผมกินให้ดู หวานนะครับ ยอดขมแต่ว่าลูกมันจะหวานนะครับผม กินได้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูปลาซิวครับผม ครับนี่ก็ เป็นการนะครับไล่ปลาซิวนะครับผม
โอ้ขาด นั่นเห็นไหม ลงลึก ติดตีน มันลงลึกอีกแล้ว ติดเหมือนตีนมันเลย ลงลึกลงลึกลงลึก ดูผลงานครับ รอบสามไม่ค่อยเท่าไหร่ครับรอบสอง
ครับผมอันนี้รอบ3นะครับ นี่ครับผม ดูสิครับมีแต่ตัวที่สวยครับผม ครับหากินง่ายๆครับผม ถ้าเรามีมองปลาซิวนะครับ
วิถีชีวิตคนบ้านนอก ป่าธรรมชาติ ไม่มีสาร
ครับผม ต่อมาเราก็มาเขย่าอย่างนี้นะครับมันก็จะหลุดออกนะครับผม ปลาซิวนะครับ ติดง่ายก็แกะง่ายนะครับ รถแซงกันมา
นี่ถนนเก็บปลา
โอ้ถนนหอน
ถนนนอนวะ ไม่เย็นแล้ว เนี่ยมันขึ้นมาเสีย
อันนี้ก็เป็นปลารอบ3นะครับ ครับ ปลาซิวนะครับมีตัวใหญ่ครับผม
ใช่แล้วเขา เออหา
ครับต่อไปจะเป็นรอบที่4นะครับผม
รัดที่เดิมแต่เราจะเปลี่ยนทิศทาง นี่
ครับนี่ก็เก็บรอบที่4นะครับ รอบสุดท้ายครับ
เก็บท้ายครับ ก็พอแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้รอบที่4นะครับผม ไม่เท่าไหร่นะครับผม
เหมือนรอบแรกครับแต่ได้เยอะกว่ารอบแรกอยู่ ไป รถ
ครับลมแรงครับเหมือนฝนจะตกครับ เดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมดู ปลาฝนจะตก ครับ
ไม่ได้
ครับ
เอาเลยปิดไปเลยปิดไปเลย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าดูแล้วนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องเฉลียวคนบ้านนอกด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ